สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านไร่ชายน้ำจุดกางเต็นท์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ เมื่อเดือน สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ยังเป็นลานกางเต็นท์ที่ยังดิบๆ อยู่เลยนะคะ จะมีคงความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10 กว่าไร่นะคะ เท่านั้นเองนะคะ เปิดให้บริการนะคะให้กับเพื่อนๆนักสายกางเต็นท์นะคะให้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติที่เรานะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ริมน้ำนะคะ แล้วก็มีโซนสนามนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกกางด้วยนะ รับทั้งหมดเนี่ยประมาณไม่เกิน 50 ท่าน 10 กรุ๊ปนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราคิดเป็นเต็นท์ก็ประมาณ25 เต็นท์นะคะ ประมาณนั้นคร่าวๆนะคะ ปิ้งย่างได้ค่ะทำอาหารได้เต็มที่เลยค่ะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง p r i v a t เป็นส่วนตัวนะคะ เป็นกลุ่มๆ เพื่อนนะคะ ก็สามารถปาร์ตี้กันได้ งดใช้เสียงนะคะ ไม่เกิน4 ทุ่มนะคะ แล้วก็ ของเราก็จะเป็นสายสงบนะคะ แล้วก็ ไม่เสียงดังกันมากเกินไปนะคะ เป็นวิวลำธารที่เดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็เชิญมาที่นี่ได้เลยค่ะ สำหรับค่าบริการนะคะ เราคิดเป็น รายหัวนะคะ ท่านละ 150 บาทนะคะ ทางเราเนี่ยนะคะมีอาหารนะคะไว้สำหรับบริการตามสั่งง่าย ๆนะคะ ก็จะมี พวกผัดกะเพรานะคะผัดพริกแกง ที่เป็น signature ก็คืออาหารเช้าเมนูอาหารเช้าเนี่ยอาหารหลักของเราเนี่ยก็จะมีไข่ดาวหมูแฮมนะคะ พวก American breakfast นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มหมูกุ้งนะคะ ไข่กระทะนะคะ แล้วก็ส่วนขนมนะคะที่อยู่ในเซตอาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นขนมครกนะคะ เจ้าที่อร่อยที่สุดในด่านช้างนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋นะคะน้ำเต้าหู้ กาแฟขนมปังนะเพื่อนสามารถเลือกทานได้ในเซตค่ะ ปลั๊กต่อพ่วงไฟนะคะ แล้วก็จุดให้แสงสว่างนะคะ เราจะมีทุกจุดเลยนะคะ เพื่อนท่านใดนะคะที่ไม่มีเต็นท์นะคะ สามารถมาใช้บริการเช่าเต็นท์กับเราได้นะคะสำหรับ2ท่านนะคะ ราคา 200 บาทนะคะ พร้อมชุดเครื่องนอนชุด 150 บาทนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด 350 บาทนะคะสำหรับเต็นท์สำหรับ1ท่านนอนนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์ละ 100 บาทนะคะ รวมชุดเครื่องนอนอีก 150 ก็จะเป็นเต็นท์ละ 250 บาทค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านไร่ชายน้ำจุดกางเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นเขื่อนกระเสียวนะคะ แล้วก็หาดทรายขาวด่านช้างนะคะ ก็หาดทรายท้ายเขื่อนนะคะ ซึ่งเหมาะกับ พาเด็กๆไปเล่นน้ำนะคะ แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ที่ไกลออกไปหน่อยนะคะ ก็จะแนะนำเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะคะ หรือว่าอยาก ท่องเที่ยวเชิงผจญภัยนะคะ ไปที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะคะ แล้วก็เลยขึ้นไปบนตะเพินขี้นะคะ ไปชมวิวที่ยอดเขาเทวดาค่ะ ยุงที่เนี่ยจะทำงานเป็นเวลามากเลยค่ะ ก็จะมีแค่ช่วงหัวค่ำนะคะ ประมาณ 6:30 นนะคะ ถึงทุ่มครึ่งนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะไม่ค่อยมีหรือว่าน้อยมากเลยจริงๆค่ะ
ยุงกัดแฟน
ตบแฟนค่ะ
เอาเหรอถ้า
ยุงจะได้ตายค่ะ ยากันยุง ตาอะไรนะ หัวไก่มีปะพี่สมัยพี่อะค่ะ
อ๋อโอ้โหฉันเกิดไม่ทันน่ะ
บ้านเรามีแต่ยุงอะพี่แค่
มีแต่ยุงมายุ่งหัวใจ
อ่า
ปิดประตูกลางมุ้งชะเจ้ายุงก็ตามมาได้
อ่ะ อ่า
หนีขึ้นบนหลังคาแน่ยุงยังมากวนใจ จะหนียุงให้พ้นเราต้องพ่นด้วยน้ำยาหัวไก่ น้ำยาหัวไก่หอมดีนะจ๊ะ ฉีดยุงนี้กระจาย เจ้ายุงอาจจะต้องหมดฤทธิ์ถ้าโดนฉีดด้วยน้ำยาหัวไก่ ฉีดไปปุ๊บเอ้าหล่นลงพับ
คนฉีดคอพับไม่มากวนใจ 3 2 1สวัสดีครับคุณอู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เด็กหญิงอู้ค่าอะไรนะ